โอ้เฮ็ดหยังแสง
ห่อข้าวตัวฮอดยามล่ะ
ฮอเขา ฮอดยามแล้วเนาะ
อืม อืม
นี่ละเกิดเป็นคนมาต้องรู้จักประเพณีตัว
เออก็ฮู้จักอยู่
รู้จักความ รู้จักความกตัญญู
อืม
คิดถึงผู้เลี้ยงผู้เกื้อเฮามาคันบ่มีบรรพบุรุษเฮาบ่ได้เกิดเด้อีแสง
ติ
เออ
แต่บ่ให้เขาดอกเฮ็ดให้อันผู้อื่นดอก
เฮ็ดให้พ่อตู้มึงบ่
บ่
เฮ็ดให้แม่ตู้มึง
บ่
เฮ็ดให้ปู่ให้ปู่มึงบ่
บ่มี
เอ้ามึงเฮ็ดให้ไผซั่น
ผู้บ่าวเก่า
ฮะ
ผู้บ่าวเก่า
ผู้บ่าวเก่า
เออ
โอ้ยอีห่ามึงคือเฮ็ดหลายแท้
โอ้แจกให้มันกินแน่ อีต้นซาดมัน
ผู้บ่าวเก่า
เออ
มีสี่อันพุ่นน่ะ
โอ้ซ้ำนี้ยังน้อยไปโพดนี่
โอ้ย
ยังมีอยู่
พุ่นน่ะ อันนี้คืออันผู้ผู้บ่าวเก่าที่อยู่นำกันบ่จั่งใด
ฮะ โอ้ยคันอยู่นำกันไผสิว่าผู้บ่าวเก่า
บ่
ที่เลิกลากันไป
โอ้ที่ลาๆกันไป
เออคันอยู่นำกันก็ผู้ไม่สันตัว
มีสี่ อ๋อยคือน้อยแต่สี่คนหนึ่ง
เจ้ามีจักคนเจ้าน่ะ
ฮะ
เจ้าน่ะ
กูเฮ็ดแล้วแล้วมึงกิน
จักอัน
ซาวกว่า
ประสบการณ์ชีวิตเจ้านี่มันหลายเนาะ
หลายตัวบ่คือมึงนู่นเพิ่งเฮ็ดแรกมีสี่คนหนึ่งเนี่ย
โอ้เอาสี่คนก็พอแห้งแล้วอืม
บ่ อันที่ฮักกันคักๆนี่บ่เนี่ย
เออกันซุ่มบ่ฮักกันบ่ให้ซุ่มซุ่มนี้มันซุ่มมันเซิงกันแล้วเนาะ
<laughs>
ซุ่มบ่เซิงโอ๊ย
อันนี้เซิง
บ่นับ อืม
อันนี้เซิงกันแล้วติ
เออ
สี่คนนี่
เออ
โอ้ อันซุ่มบ่เซิงอีก
แม่น
คือบ่เห็นเขาแน่ซั่นซุ่มนั่น
ไผ
ซุ่มบ่ได้เซิง
โอ้ยยังบ่ได้เซิงเฮ็ดให้เขาหาสิแต่งหยัง
เอ้าก็ถือว่าได้พบพ้อกันในชาตินี้ตั่วเนาะ
บ่บ่บ่
โอ้
บ่อยากพบเขาชาติหน้า
บักใดสำคัญกว่าหมู่นี่
ฮะ บักใดก็สำคัญหมดเออบางบางนี้มันมักกินอันนี้เอาให้มันกิน
<laughs>
บางนี้มันบ่กินอันนี้มัน
ปะ บ่
มันมักกินหมากนี้เออ
โอ้มักกินหมากอันนี้บักนั้น
เออ
อ
มันมักกินหืมากอันนี้
ม อ้าวส้มหมูเด้บักใดมัก
โอ้บักนี้บักนี้
มักนี่บ่
เออซุมนี้บ่กินบักนี้กินผู้เดียว
โอ้บักนี้กินส้มหมู
อืม
ข้าวตก
มันยังมักส้มโอมัง
เอ้าคือได้ข้าวตอกแตกน้อยแท้สองคนนี่
โอ้เนาะ
มึงก็ให้มันส่ำกันติ
โว้ยมันมันกินบ่คือกันเด้บักนี้มันบ่กินหลาย
บ่
เออมันกิน้น้อยๆมันบ่มัก
โอ มันบ่มักของหวาน
มันเออมันบ่มักของหวานบัดนี้น่ะ
มีบ่บ่มีบักเป็นเบาหวานติ
ฮะโอ้โอ้บัดบัดนี้มักกินส้มลืมลืมมันมักกินส้ม ต้องใส่ส้มให้มันหลาย
มึงก็บ่ใส่เกลือให้เขาแหน่บักสมอน่ะ
ฮะ โอ้เนาะ
เออ
ลืมเกลือตัวนี้
ห่ามึงมันไปกินจั่งใดบ่มีเกลือแหม
ว่าแต่เจ้าอันเอาให้อันผู้สาวเก่าเจ้าอันหยังใส่นี่
สเต็กพู้นล่ะเนาะ
ป๊าดนี่คือ
อีหนึ่ง
ญาติเขาลำบาก
อีหนึ่งมักสเต็ก
เออ
อีหนึ่งมักปลาแซลมอน
โอ้
อีหนึ่งมักเนื้อย่างกูก็จัดให้เลย
ป๊าดแล้วเมียอยู่เฮือนเจ้ากินหยัง
ตำปลาแดกคือเก่ามันล่ะ แล้วแล้วก็แต่ละห่อกูใส่เงินไปนำเด้
ป๊าดย่านเขาทุกข์ปานนั้น
สาม สามพันแหน่ห้าพันแหน่
โอ้เมียอยู่เฮือนได้เงินจากบาท
ก็แล้วแต่มันสิได้ล่ะแล้วแต่หัวมันล่ะ
โอ
อีนั่น้ เฮ็ดบุญหาซุมเก่าก่อน
หัวดีเด้เนาะ เออเฮ็ดให้เขาซะปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง
เออปา
เอาให้บ้านนี้หลายให้บ้าน
เฮ้ย
ไอ้
นี้หลายกว่าหมู่
อิหยังอะ
ไปตัดต่องเสือเฮานี่ดู
โอ้ยคือบ่ตัดเอาโลด
มันหลาย
ตัดมาให้
โอ้ยมึงสิเฮ็ดหยัง
ห่อข้าวต้มติ
ก็ห่อข้าวนี่แหละ
บ่เกินสองคนดอกมึงนั่นน่ะ
เว้าไป
เฮ็ดเท่าใด
เท่าไหร่ล่ะ
สองร้อยห้าสิบ
หลายคักแท้
อันรวมซุ่มเซิงแล้วบ่นี่
เออมีแต่ซุ่มเซิงซุ่มบ่ได้เซิงยังบ่นับนี่นี่ไปไปเฮ็ดเสือเฮาเนี่ยไว้
มึงไปลักเฮ็ดแต่ยามไหนอีห่ามึง
โอ้ยขยำเจ้าบ่ฮู้บ่เห็นนั่นแหละไปไปตัดต่องเสือเฮาก่อนไป
มึงสิเฮ็ดหามันหยัง
เอาก็เพื่อมันอันนั้นนี่
สองร้อยห้าสิบ
เพื่อมันกลับมาเซิงใหม่
ไอ้เคย
ฮะ
มื้อหนึ่งมันสิบ่ได้ฮอดเช้าคนพุ่นบ่
หลายกว่านั้น
ไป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 
โอ้ยอีห่ามึง
ไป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 
โอ้